นะคะยี่สิบแปดท่านค่ะใครเข้ามาแล้วช่วยหนูแชร์นะคะวันนี้นะคะ ก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณสถานที่ตรงนี้นะคะช่วยดลบันดาลนะคะ เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้กับแฟนเพจนักล่าค่าหวยทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สด ในวันนี้นะคะขอให้พี่ๆทุกคนที่ช่วยกันแชร์ขอให้พี่ๆทุกคนที่ดันคอมเมนต์กันเข้ามานะคะพรุ่งนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณตรงนี้นะคะ ให้โชคให้ลาภกับแฟนเพจทุกท่านนะคะสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวเต็มๆเลยปลดหนี้ปลดสินกันไปเลยทีเดียวนะคะอย่าเพิ่งออกกันไปไหน ของดีเราต้องรอนะคะถ้าใครไม่เข้ามาดูไลฟ์สดหนูบอกเลยว่าพลาดเพราะว่าถ้าในกลุ่มเนี่ยหนูจะลงแค่ในส่วนของหนู นะคะหนูจะลงแค่ในส่วนของหนูเท่านั้นนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะยี่สิบเจ็ดท่านค่ะมาดูกันนะ วันนี้ใครเห็นเลขอะไรช่วยหนูดูด้วยนะคะช่วยกันดันคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะ นะคะวันนี้ขอยอดคนดูเยอะๆทีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้นะ นะคะอ่ะ ใครแชร์เยอะขอให้ยิ่งรวยนะคะถือว่าเป็นสะพานบุญบอกต่อ กับหลายๆท่านที่อยากจะได้แนวทางดีๆ นะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหมือนจะเห็นเลขสามมาก่อนเลยนะคะ อย่างเงี้ยนะเหมือนเลขสามมากนะคะสามอ่า
ครับ
ตามกันดีๆสามสิบสองท่านค่ะขอบพระคุณค่ะแชร์ค่ะ รวยๆค่ะใครแชร์รวยค่ะปลดหนี้ปลดสินแน่นอนค่ะสามตัวต้องมาสองตัวต้องมาค่ะ เหมือนจะเป็นเลขหกนะคะ
ใช่ครับ ผมเห็นเป็นเลขหกครับ
สามชัดมากคุณพี่วินัยบอกสามชัดมากใช่ค่ะพี่ตอนแรกมาหนูก็เห็นสามชัดมากตอนนี้เหมือนจะเป็นเลขหก
เลขหกหยุดนิ่งแล้วครับ
ใช่ค่ะ ใครเข้ามาเห็นเลขอะไรสวัสดีขอบคุณที่รักกันค่ะสวัสดีพี่สาวคนสวยด้วยนะคะ มาค่ะมาค่ะช่วยกันแชร์ช่วยหนูแชร์เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะ สามสิบสองท่านขอบพระคุณค่ะวันนี้เราต้องรวยไปพร้อมๆกันนะ งวดที่แล้วแตกเต็มๆสามเก้าเน้นๆเลยค่ะนะคะ ไลฟ์สดจริงดูเลขกันจริงๆเลยสามสิบห้า
โอ้โห หกชัดมากเลยครับ
ใช่ค่ะหกชัดมาก
อาหารเห็นเห็นว่าเป็นเลขหกนะครับทางกล้องนี่
หนูบอกเลยว่ารวยสามสิบแปดท่านค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันนะครับ สาม
สามค่ะ นะคะ
เลขหกชัดจริงๆครับ ตอนแล้วแล้วตอนนี้น้ำมนต์หยุดแล้วครับ
นะคะไม่ไม่หมุนนะเราต้องรอน้ำตาเทียนไหล ทุกคนค่ะช่วยแชร์ค่ะแชร์ไปเยอะเลยวันนี้หนูอยากเห็นยอดคนดูนะคะแบบ เยอะมากๆนะคะแล้วหนูก็มั่นใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่หนูมาขอโชคขอลาภตรงนี้ต้องให้โชคให้ลาภกับพวกเราทุกคนแน่นอน นะคะ อ่ะ เลขอะไรเอ่ย เลขอะไรเอ่ยสามสิบเจ็ดท่านค่ะเลขอะไรคะ สามสิบเจ็ดท่านค่ะใครเห็นเลขอะไรดันคอมเมนต์เข้ามาให้หนูเลย
สามเจ็ด
พูดคุยกันได้นะคะดันคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
คุณวิไล คุณวิไลขอสุขบอกสามเจ็ดครับ
สามเจ็ดค่ะขอบคุณพี่สาวนะคะคนนี้อยู่ในกลุ่มตลอดจริงๆสี่สิบท่านค่ะ
ใช่ครับ ยาวนานมากครับ
สี่สิบท่านค่ะแชร์ค่ะใครเห็นเลขอะไรแชร์ค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยพูดคุยกับหนูได้เลยทุกเรื่องนะคะหนูบอกเลยว่าหนูเป็นคนมีเซนส์มากนะคะ แล้วหนูก็เป็นคนชอบเห็นอะไรล่วงหน้า นะคะทุกคนใครเข้าไปอยู่ในกลุ่มคุยกับหนูได้ทุกเรื่องนะคะ อ่ะเลขอะไรดี สามหกนะคะทีมงานเมื่อกี้เนาะสามหกเห็นตัวแรกเลยนะคะเราต้องเขียน
ครับผม
นะคะงวดที่แล้วสามเก้า นะคะงวดนี้อาจจะกระดกหัวลงสามหก
ใช่ครับ แต่ชัดมากเลยนะ
นะคะ อ่าสามหกสองตัวก่อนแล้วกันนะคะ อืมเปลี่ยนเปลี่ยนหัวนะสี่สิบสองท่านรอแป๊บหนึ่ง นะ หนูพารวยแน่นอน นะ สามหกค่ะ คุณพี่เวลาบอกสามเจ็ดอ่ะมาดูตัวต่อไปกันเลยสี่สิบสามท่านค่ะช่วยหนูแชร์แล้วช่วยหนูดันคอมเมนต์
มาดูน้ำตาเทียนนะครับ ว่าจะแตกเป็นยังไง
ช่วยหนูดูหน่อยนะคะว่าเลขที่อยู่ตรงหน้ามีเลขอะไรบ้าง นะคะสี่สิบหกท่านค่ะช่วยหนูดูหน่อยค่ะ นะคะแล้วหนูบอกเลยว่าพรุ่งนี้ทุกคนต้องรวยพรุ่งนี้ลาวพัฒนาต้องแตก นะคะทุกคนค่ะช่วยหนูดูหน่อยค่ะ ใครแชร์ขอให้รวยขอให้ปลดหนี้ปลดสิน ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเดินทางไปไหนก็มีคนรักคนเมตตาค้าขายร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะทุกคน มา เลขอะไรคะ ด้านนอกรอบนอกทีมงานเห็นอะไรไหมคะ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จ๋า ขอเลขหน่อยนะคะพรุ่งนี้ให้แฟนเพจนักล่าค่าหวยนะคะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะถูกแล้วเดี๋ยวพวกเรานะคะทีมงานนักล่าค่าหวยจะไปทำบุญให้ นะคะจะไปทำบุญใส่บาตรให้นะคะ มาค่ะ รวยๆค่ะ ดูแล้วต้องอยู่นานๆอย่าเพิ่งออกนะคะของดีมีตอนท้ายค่ะ สี่สิบหกท่านค่ะหนูขอหนูขอห้าสิบหกสิบคน นะคะ หนูขอห้าสิบหกสิบคนเลยค่ะ เหมือนจะเป็นเลขอะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นเก้าไหมคะ น้ำตาเทียนไหลย้อนกลับมาแล้วค่ะ
ครับ
อ่าย้อนกลับมาแล้ว สี่สิบหกท่านค่ะแชร์ค่ะเราต้องแชร์แล้วนะคะ วันนี้ นะคะเราต้องทำบุญนะการแชร์ก็เป็นการทำบุญอีกหนึ่งอย่างนะคะวันนี้เป็นเป็นวันหยุดด้วยนะคะ มีเวลาพักผ่อนมีเวลาดูไลฟ์สดแน่นอนนะคะโควิดด้วยไม่ต้องไปไหนไกลนะคะเดี๋ยวพวกเราพาทุกท่านมามาดูเลย เหมือนเหมือนจะเป็นเลขอะไรคะ
ผมกำลังตั้งใจดูอยู่ครับ
ตอนนี้น้ำตาเทียนบนอ่า นะตอนนี้ลมแรงมาก
ลมแรงมากนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่แชร์ค่ะแชร์แล้วค่ะเฮงๆค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ เหมือนจะเป็นเลขเจ็ดนะคะ
ใช่ครับ
เจ็ดเจ็ดอะไรอ่ะเจ็ดสองนะคะ เจ็ดสองไหมคะที่ไง
มีเจ็ดสองครับใช่ครับ
อ่าเจ็ดสองนะคะ
อยู่ด้วยกันแล้ว
สี่สิบเก้าท่านขอบพระคุณมากๆค่ะ
นี่ห้าสิบแล้วครับ
ห้าสิบขอบคุณค่ะรวยรวยจ้ารวยรวยทุกคนนะคะ เจ็ดสองค่ะ อ่ะ เจ็ดสองค่ะ นะคะอันนี้เลขที่เราเห็น นะคะ เจ็ดสองใครเห็นอะไรช่วยหนูดูหน่อย ช่วยหนูดูช่วยหนูดันคอมเมนต์หน่อยค่ะ ดันมาเลยนะคะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะตอนนี้หนูเห็นแค่เจ็ดสองกับสามหก นะคะหนูเห็นแค่เจ็ดสองกับสามหก นะคะ เลขอะไรอีกคะ นะคะ แล้วเลขที่
เน้นๆเลยนะครับตรงนี้
ใช่แล้วเลขที่หนูดูนะบอกเลยว่า
ชัดมาก
หลุดน้อยมากนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะ วิ่งอะไรดีคะ วิ่งหกไหม
วิ่งหกครับ
อ่าวิ่งหกเราเห็นหกเราก็วิ่งหกเลยนะ
เราเห็นหก โอ้โหปากกาหมึกหมด
อ่ะหกค่ะ นะคะ อ่ะ น้ำตาเทียนไม่น่าจะไหลแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูทีถ้าเผื่อไหล นะคะหรือว่าจะรออีกแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บนึงก็ได้ครับ
อ่ะห้าสิบเอ็ดท่านขอบพระคุณค่ะรวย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 นะคะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
คุณณัฐธิดาบอกว่าเจ็ดสองใช่ค่ะตรงกับหนูเลยหนูก็เห็นเจ็ดสองนะ
เจ็ดสองครับใช่ครับ ชัดๆเลยนะครับ
อ่ารวยรวยนะคะพี่ขาเดี๋ยวถ้าเราได้โชคตรงนี้ปุ๊บเราเดี๋ยวเราไปทำบุญเลย
ครับ
นะคะหนูก็จะเป็นตัวแทนของพี่ๆทุกคนในกลุ่มที่เข้ามาชมวันนี้ละกันนะคะใครอยากได้แนวทางจิ้มไปที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนเลยนะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะทุกคนค่ะ
ครับ
ใกล้ถึงของรัฐบาลไทยแล้วนะใครอยากได้รัฐบาลไทย
วันศุกร์
หนูวางให้แน่นอนนะคะหนูวางให้แน่นอนสำหรับรัฐบาลไทยออมสินธกสหนูวางให้แน่นอนแล้วให้แตกมาแล้วติดติดกันด้วยนะคะมาค่ะห้าสามท่านขอบพระคุณมากๆจ้ะ นะคะอ่ะรอบๆขันน้ำมนต์มีใครเห็นเลขอะไรไหมเอ่ย ห้าสิบห้าท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ ใครแชร์รวยจ้ะ ใครแชร์รวยค่ะ นะคะ มาเลย วันนี้หนูเต็มที่มากนะคะวันนี้หนูแบบ หนูแค่เห็นคนเข้ามาดูนะหนูก็โอเคมากแล้วหนูดีใจสุดๆเลยขอบคุณคุณนัทธิดาแชร์แล้วขอบคุณนะคะพรุ่งนี้ขอให้รวย รวยทั้ง ลาวพัฒนารวยทั้งรัฐบาลไทยเลยมา น่าจะหมดแล้วไหมคะ
ครับผมลองเปลี่ยนไป
เนาะ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกทีก็ได้เนาะ
เราลอง
นะ เหมือนจะเป็นเลขหนึ่งไหม ศูนย์หนึ่งไหมคะ นะตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะตรงนี้เป็นหนึ่งไหมหรือเจ็ด
ศูนย์
หนึ่งนะ แอดมินเห็นเป็นศูนย์หนึ่งนะคะทีมงาน ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือศูนย์เก้า
ใช่ครับ แต่ทางผมนี่น่าจะเป็นศูนย์เก้าครับ
อ่ะศูนย์เก้าแล้วกันค่ะ
ศูนย์เก้าแล้ว
นะคะ อ่ะ
สามตัวไปแล้วครับ
เป็น
น้ำตาเทียนเริ่มเยอะนะครับ มาลุ้นกันนะครับ เป็นสองก็ได้ครับเนี่ย ทางผมเนี่ยเป็นเลขสองเลยครับ
สามตัวเป็นอะไรดีคะ
สามตัวเป็น หก
สามตัวใครเห็นเลขอะไรมั่งคะ
สองเจ็ด
อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวหนูมีเลขธูปตะไคร่อีกนะอย่าเพิ่งออกนะคะ เราต้องอยู่กันนานๆอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคุณอัมภัยวันบอกศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่า
หก สามเจ็ด
เป็น
ลงมาหน่อย
นะคะ อ่ะ แอดมินเอาตัวนี้แล้วกันแอดมินเห็นเป็นตัวนี้นะ หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็เป็นเลขที่ชอบด้วย นะคะสามตัว
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่
ทูบไข่
ธูปดีกว่า อ่ะ ธูปตะไคร่นะคะตอนนี้เป็นห้าแปดนะคะตัวสุดท้ายเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ นะคะอยู่กับหนูก่อนอย่าเพิ่งออกไปไหน
เพิ่งออกไปไหนนะครับ
นะอย่าเพิ่งออกไปไหนเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูทีเดียวหนูบอกเลยว่าหนูจะไม่ลงในกลุ่มนะคะแนวทางวันนี้หนูให้แค่คนที่ดูในไลฟ์สดนี้เท่านั้นหนูจะไม่ลงในกลุ่มเด็ดขาดนะคะถ้าใครได้ติดตามสามเก้างวดที่แล้วหนูก็จะไม่ลงในกลุ่มนะแต่หนูจะลงประมาณสองทุ่ม สิบห้านะคะก่อนสลากก่อนผลรางวัลจะออกแล้วมันก็เข้าจริงๆนะหนูบอกเลยว่าห้ามออกห้ามออกนะคะ อืม ห้ามออก ห้าแปดไม่หกก็สี่นะ ไม่หกก็สี่คุณไพบูลย์บอกห้าแปดหนึ่งคุณวิไลบอกห้าแปดสี่ นะคะ ห้าแปดอะไรเอ่ย นะห้าแปดหนึ่งตรงกันเลย
ห้าแปดหนึ่ง
นะคะห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งห้าแปดสี่ หรือห้าแปดหกก็เป็นไปได้ นะคะ สี่สิบสามท่านแล้วจ้าวันนี้หนูขอบพระคุณจริงๆนะแต่แต่ถึงห้าสิบห้าท่านนี่ก็เป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ หนูขอบคุณมากๆแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานักล่าค่าหวยนิวด้วยนะคะ แนวทางกลุ่มนี้สร้างขึ้นมาเพื่อใจคนรักคอหวยนะคะไม่มีการเรียกเจ็บเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแน่นอน ห้าแปดศูนย์ไหมคะ นะดูใกล้ เนาะเหมือนเลขมันหายไป
ศูนย์แต่จะมองเป็นหกก็ได้ครับ
ศูนย์ อ่า
มองเป็นศูนย์ก็ได้ครับ
อ่า
จับคู่เลยครับแอดมิน
ค่ะ ห้าแปดเนาะ
ห้าแปดครับ
อ่าห้าแปด
ลองถูก
ห้าแปดนะคะ อ่าแปดศูนย์แล้วกันเนาะ
ขอแปดหก
อ่ะแปดหกแล้วกันอ่ะแปดหก
แปดศูนย์ด้วยก็ได้ครับ
แปดศูนย์ นะคะ
สามตัว
ห้าแปดหกห้าแปดศูนย์อ่ะ ห้า
อยู่ที่คนชอบนะครับ
แปด
ใครจะศูนย์ใครจะหกก็ได้นะครับ
ใช่นะคะ ใครเห็นเลขอะไร
ครับ
ก็ ลุยตามนั้นเลย
ครับผม
นะคะ
แต่ต้องแทงอย่างมีสตินะครับ อย่าไปแทงจนหมดตัวนะครับ
อ่ะ
อันนี้นะครับ
อันนี้คือแนวทางนะคะสำหรับลาวพัฒนา เราเห็นเลขไหนเราเราเราเขียนตามตามนั้นเราเขียนตามที่เราเห็น
ครับผม
นะคะบางคนอาจจะว่าทำไมเลขเยอะจัง หนูเน้นวิ่งลูดเลยวันนี้เราเห็นเด่นหกนะคะหนูก็ให้วิ่งลูดหก นะคะแต่ถ้าใครเห็นแบบไหนลองไปจับดูอ่ะหรือว่าถ้าใครชอบเลขทูปตะไคร่ก็ลองไปจับคู่ดูนะคะหนูก็จับคู่ให้ตามตามเท่าที่หนูเห็นนะคะ